อ่ะสบายดีครับ morning ยามเช้าจ้าพี่น้องวันนี้จะทำบะหมี่นะครับพี่น้องบะหมี่น้ำเนาะเครื่องจะหลายนิดนึงบะหมี่ก็จะมีเส้นบะหมี่จ้านะครับ เบื่อเบื่อข้าวเบื่อเบื่อข้าวเปียกเบื่อเบื่อข้าวต้มก็เดี๋ยวเฮ็ดบะหมี่น้ำกินนะครับบะหมี่น้ำมีเส้นบะหมี่จ้าแล้วก็มีเกี๊ยวนะครับบะหมี่เกี๊ยวมีมีแผ่นเกี๊ยวจ้าเดี๋ยวจะมาห่อเกี๊ยว แล้วก็มีลูกชิ้นหมูเด้งเจ๊พรจ้าเมื่อวานเพิ่งไปเหมาตลาดมา อันนี้ไม่เกี่ยวนี่อยากโชว์เฉยๆอันนี้เป็นเต้าหู้ของเจ๊พรจ้ะเต้าหู้แบบแข็งนะครับ เอามาใส่ด้วยก็ได้ อันนี้ลูกชิ้นปลาจ้าถุงละสามสิบห้าบาท เอานี่ลูกชิ้นหมูนี่ซื้อมาเครื่องกิโลยังบ่เบิดจักเทือนะครับกินไปเรื่อยๆ อันนี้หมูเด้งจ้า หมูเด้งห่อละสามสิบห้าแต่ว่าอันนี้ใส่หลายเทือแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็มีกุ้งนะครับ เดี๋ยวทำเกี๊ยวกุ้ง อ่าผักผักกาดขาวลวกไว้แล้วจ้ะแล้วก็หอมกระเทียมซอยจ้าแล้วก็บักถั่วถั่วถั่วเอาของมันหลายอย่าง ห่อเกี๊ยวโชว์สักหน่อยนะครับโอ้ เตรียมของ ของกินของนั่นของนี่หลายพี่น้องย่านแต่อ้วเอ่ยย่านแต่จอย <laughs> นี่นะครับแบบห่อเกี๊ยว อันนี้เราก็ห่อใส่กุ้งเปลือยง่ายๆอ่า เนาะ แตะน้ำหน่อยเอา เอาพอได้เป็น มีเกี๊ยวกุ้งอ่ะเออให้รู้ เพิ่มรสชาติ นี่ ใส่กุ้งไป อ่ะ เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งแล้วก็มี หมูเด้งนี่ ใส่กับทุกอย่างได้เลยใส่ แกงจืดก็ได้ต้มจืดต้มโจ๊กนะครับแล้วก็ นี่หมูเด้งเราก็ใส่ นี่เลยนะครับ ง่ายๆง่ายๆเอา ใส่หมูเด้งเข้าไปนะครับก็จะเป็นเกี๊ยวหมูเด้ง เกี๊ยวหมูนี่แหละเด็ดๆนี่นะครับ อืม นี่แค่นี้เองก็เป็นเกี๊ยวแล้วนะครับนี่ นะ อ่าเกี๊ยวของเราประมาณนี้นะพี่น้องทำสองถ้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเจอที่หน้าเตาจ้าเราจะไปลวก มาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะลวกเส้นจ้าลวกเส้นหมี่นะครับ น้ำซุปร้อนต้มน้ำซุปไว้แล้วนะครับพี่น้อง น้ำซุปน้ำร้อนเลยอ่ะ หมี่ก็ เป็นสองก้อน อืม เอาสามก้อนซะแถม <laughs> นี่นะครับแล้วก็ลวกหมี่จ้ะ ลวกเส้นหมี่ สักหน่อยนะครับสักหน่อย <coughs> จ้า อ้าวจะได้พร้อมๆกันแล้วก็ลูกชิ้นหมูเด้งจ้าแล้วก็ลูกชิ้นหมูของเจ๊พรจ้าลวกน้ำกันเป็นโรดครับ นี่ แล้วเดี๋ยวค่อยลวกเกี๊ยวสุดท้าย นะ อ่าเส้นสุกแล้วจ้านี่นะครับ แล้วก็ใส่ถ้วย นี่ถ้วยเขาก็จะมีกระหลำลวกอืมอ่ะ ใส่ถ้วยไปเลย อืม ใส่ลูกชิ้นไป นี่สองถ้วย แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวจ้านะครับเกี๊ยวลงเลยนะครับ ลูกเกี๊ยวลูกเกี๊ยว อืม ลูกเกี๊ยวแล้วก็เสร็จแล้ว พร้อม อ้าวเกี๊ยวเราสุกแล้วนะครับโอ้จะเอาตรงไหนก่อนเอา นี่ เกี๊ยวสุกแล้ว อ่า ตักเกี๊ยวโรยเลยนะครับ นี่ เรียบแล้วก็ตักน้ำซุปใส่นะครับน้ำซุปเขาก็มีกระดูกหมู นี่จ้ะก็เป็นบะหมี่น้ำนะครับนี่ ใส่หอมโรยไปหน่อย แล้วก็ค่อยใส่ถั่ว โอ้ยเดี๋ยวเจอที่โต๊ะอาหารจ้าเดี๋ยวเราไปปรุงน้ำกัน อ่ามากินจ้านี่นะครับ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งของเราเสร็จแล้วจ้า จะเป็นใส่ลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นหมูเด้งของเจ๊พรนะครับโอ้หิว สดร้อนๆอืมเอาปรุงปรุงปรุง มะนาวอืม หอม ใส่ไปอีก ใส่น้ำตาลหน่อย พอคือพอคือ อ่าน้ำปลาอีกนะครับเติมปลา พริกนิดนึง ชูรสอาหาร อืม แล้วก็ใส่ถั่วจ้ะ เรามีถั่วอยู่ อ่ามัดถุงไว้ดีๆนะครับกินได้โดนมันจะ กรอบนะครับถั่วว้าอย่าง นี่จะเปลี่ยนอาหารเช้าบ้างนะครับ กิน เฮ็ดต้มโจ๊กแน่กับต้มแน่แล้วก็อ่า เฮ็ดข้าวเปียกแน่นะครับ อืม มา โอ้แต่ว่าเกี๊ยวเราจะเละเราลวกนาน ยานมันผสุก เอออืม อืมเอา ยังรู้แหละมันก็เป็นเกี๊ยวอยู่กุ้งก็หลุด เกี๊ยวกุ้งหลุด อืมแซ่บอยู่ มันยังไม่นัว ยังไม่นัวกับยังไม่เปรี้ยวนะครับ อีกเปรี้ยวอีกแน่ อ่ะ กินไป ปรุงไปนะครับอืม โอ้เกี๊ยวมันติดกันหมดเลย <laughs> เอาว่าเป็นอย่างเขาเฮ็ดกินเอง เพราะว่าหม้อเขาก็ ทำกินตามสภาพนั่นแหละอืม อืม อืม ลูกชิ้นหมูเด้งเจ๊พร อืม อืม เส้น <coughs> เส้นมีกระติดกันแล้วก็ได้สางออก อืม อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ตั้งแต่กระเบิด <laughs> เนาะ ลูกชิ้นหมูจ้า อืม เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้ง <coughs> เกี๊ยวกับกุ้งก็เลยเป็นเกี๊ยวกุ้งไปเลยอืม อืม อืมอืม อืม แซ่บอยู่เด้อคืออยู่ อืม เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว เอามาเกี๊ยวกับ เละติดกันหมดละเกี๊ยว <coughs> รสชาติผ่านก็พอจ้ะอืม เด็ด อืม หรือว่า จะเปลี่ยนรสชาติตอนเช้า อืม อืม บะหมี่จ้าอืม จ้าเอกินข้าวกันจ้าสบายดียามเช้านะครับวันนี้ก็ วันอังคารที่แปดนะครับพี่น้องแป๊บเดียวเอง อืมเอาเอาเอา จะโชว์อะไรก่อนมีน้ำพริกกะปิจ้าน้ำพริกกะปิเข้มข้นนะครับเสียบเสียบอืม อ๋อ ทองทองวับวับ ปลาทูจ้ากับแตงกวา ปลาทูสองโตซาวบาทพี่น้อง สองตัวซาว ซื้อมาสองเข่งสองตัวก็ย่านบะอิ่ม อันนี้จะเป็น ต้มจืดจ้าหมูเด้งเจ๊พรนะคะหมูเด้งเจ๊พรตลาดชอเจริญนะครับแล้วก็ลูกชิ้นหมูเด้งเจ๊พร แซ่บ อืม อืม เอามีติดบ้านไว้จ้าลูกชิ้นหมูเจ๊พรนะคะแล้วก็หมูเด้งเจ๊พรนะครับ ตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์หลากหลายเนาะมีหมูจ้อแล้วก็จ้อปูอัดนะครับแซ่บๆแล้วก็มีเต้าหู้แข็งเต้าหู้อ่อน แล้วก็อันนี้อาหารพิเศษจ้าจากป๊าป๊าครัวรามนะครับ Thank you special food ป๊าป๊า อืม เป็นอาหารฝรั่ง เป็นเห็ดมาคุณแม่ห่อมาให้ คุณแม่นิถาห่อมาให้จากอุดรจ้านี่เอามา โอ้กับข้าวเขาหลายอย่าง จะวางสนุกยังไง เออ เอาขยับไปแน่นิดนึงแล้วกันเออ โอเคโอเคนะครับโอ้ เลือกกินอะไรก่อนดี อืม นี่เป็นแนวเป็นจะเสียบ อืมเอาชิมชิมชิมไก่ของป๊าป๊านะครับเพิ่นเป็นคนอ่า เป็นสัญชาติเยอรมันแต่ว่าเป็นคน ปากีสถานนะครับนี่ อืม หอมเครื่องเทศ ไก่อืม หอมเครื่องเทศนะครับรสชาติกลมกล่อมอืมแซ่บแซ่บอยู่ ไก่นึ่ง อืม อืม ปลาทูของเรา อากาศก็เย็นๆยามเช้านะครับพี่น้อง จะหนาวตอนเช้าจ้าแล้วก็จะว่ากันมีแดด โอ๊ยตายปลาทู แดดดีคือเก่าครับแดดดีคือเก่า <coughs> เสียบ อืม มีกะปิเข้มข้นเขาตำเอง ค้นไปในแน่นๆนะครับ <coughs> ไม่เจลเร็วเด้อ <coughs> ค้นไปแน่นๆ อืม ปลาทูมันดิ บ้านเฮาหน่อย มีโรงปลาทูหลายหม่องนะครับแล้วก็ดีว่า ช่วงนี้ถือว่าได้กินปลาทูไม่แพงนะครับ เข่งละสามบาทแล้วพอดีกินพี่น้องถ้าตัวยังไงกับสามสิบห้าสี่สิบห้าโอเคอืมครับ อืม อืม ครับ อืม อืม หมูเด้งเจ๊พรจ้า มีติดตู้เย็นไว้นะครับแซ่บๆแล้วก็ลูกชิ้นหมู นั่นแหละถ้าตอนเข้ากับซอสท่อนๆ ใส่ผักไปใส่ขนอนนิดนึงกับต้มจืดแซ่บนะ อืม ลูกชิ้นหมูเนื้อแน่นอร่อย อืม <coughs> อ๋อ กินปลากินปลา <coughs> ปลาทูปลาทู อืม อืม เด็ดเด็ดเด็ดนะครับเอา ก้างมานำ อืม น้ำพริกกะปิจ้า โอ้มีกับข้าวหลายอย่างนะครับก็กินไปเรื่อยๆบ่นไปนะครับ อืม อืมแซ่บๆเด้อ อืม ช่วยครับสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ้าว ลมเย็นๆจ้ามากินข้าวกันนะครับอืม อั่วดอกแคแซ่บๆจ้านี่เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ เราทำเองก็ได้นะจ๊ะแซ่บๆจ้า เมื่อนั้นเฮ็ดไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ทำใหม่นะครับนี่ อลังการงานสร้างอยู่จ้ะแล้วก็แจ่วปลาแดกจ้ะ พอได้มีแนวนัวๆแล้วก็ข้าวผัดนะครับ มีข้าวเย็นเหลือก็เลยผัดข้าวเต็มจานเลยพี่น้อง กินไม่หมดหรอก <coughs> แห้มเนี่ย กินออกสื่อก็กินนิดนึง อืม แซ่บ อืมตักข้าวผัดกันเลยเนาะ อืม ลมหาวลมหนาวลมหนาววันนี้ก็เริ่มหนาวขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องอืมอากาศดี มากหลาย อืม อืม โอ้ดอกแคแซ่บเด้ออืม อืม แซ่บเด้อจ้า อืม โอเคผ่านผ่าน อืม จานปลาแดกเนาะ อืม เป็นเมนูพิเศษสืบทอดมาจากแต่โบราณกาลนะครับ <coughs> เออเพิ่นก็สรรหาเนาะ เอาไปยัดใส่เพิ่นก็จะเป็น เอาปลามาตำนะครับ ใส่กระเทียมใส่หอมใส่ใบมะกรูด อืม อืม อืมดอกงามๆ ดอกของเขาเนี่ย เขาบ่ได้ใส่ปลาน้ำโขงเขาใส่ปลานิลกับ กับเนื้อหมูนะครับ บดๆตำๆรวมกัน <coughs> เป็นอาหารพื้นบ้านไทยอีสานบ้านเฮาจ้า <coughs> ตลาดเขาขายสามดอกซาวพี่น้อง อืม เดี๋ยวมีก้าง ดอกแคนี่ก็บ่ได้กินเบิดปีเด้อพี่น้องแล้วมันมีเป็นยามมันอยู่นะครับ เพราะบางช่วงไปถามตลาดสำนางเพิ่นว่าบ่มี มันออกเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่แต่ว่ากับอืมเอา เรากินมาแต่น้อยเราบ่เคยเห็นเราก็ลองหัดทำดูนะครับเอออาหารหลายๆคนก็โอ้สะออนเพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้กินเป็นสิบปีแล้วไปอยู่หม้องอื่นบ่มีกินกะ อ้าวได้เห็น ให้คือสั่งมากินนำกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอ้า อืม <coughs> อืมครับ มันมีอั่วดอกแคมีอั่วกบนะครับ ที่ว่า เอาเนื้อกบ <coughs> เอาใส่เครื่องในมันออกแล้วก็ เอาป่านี่แหละแล้วก็ยัดใส่ในตัวกบก็จะเป็นอั่วกบนะครับแล้วเป็นหนึ่งนะ มันเป็นหนึ่งไปปิ้งแบบนี้ อืมแซ่บ อืม อั่วดอกแคจ้า อร่อยอร่อยน่าจะเฮ็ดขาย